เปิดภาพบุ๋มปนัดดาผื่นคันแดงเต็มตัวลามถึงหน้าเพราะพิษภูมิแพ้ จากที่ทราบว่าบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเกิดอาการภูมิแพ้กำเริบจนทำให้ต้องหามส่งโรงพยาบาลอย่างด่วน และแอดมิดในห้อง ไอซียู ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างแสดงความห่วงใยเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือหมอแล็บแพนด้า โดยหมอแล็บแพนด้าได้โพสต์ภาพบุ๋มขณะที่เกิดอาการผื่นแดงเต็มตัวอย่างเห็นได้ชัดเจน พร้อมระบุข้อความว่าเห็นข่าวคุณบุ๋มปนัดดาเข้าห้อง ไอซียู ก็เลยลองสอบถามไป พบว่าเป็นผื่นคันเวลาไปดำน้ำหรือเล่นน้ำทะเลครับ ยังไม่รู้ว่าแพ้อะไร ซึ่งมีอาการผื่นแดงคันขึ้นตามตัว อาจเกิดได้จากการแพ้สัมผัสหรือระคายเคืองต่อสิ่งต่างๆในน้ำทะเลนั่นเอง โดยเฉพาะการสัมผัสกับตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตในทะเลพวกซีเลนเทเรตเช่นตัวอ่อนของอนิมอนตัวอ่อนของแมงกะพรุนซึ่งมีขนาดเล็กมาก หรือไม่ก็แพ้อาหารที่กินเข้าไป เพราะมีคนเผาว่าบุ๋มกินเยอะมากๆ ไม่รู้กินอาหารอะไรเข้าไปบ้าง ฮ่าฮ่าไม่ก็แพ้สารเคมีต่างๆที่ใช้เช่นครีมกันแดดโลชั่นเป็นต้น แต่ยังไงก็ตาม พอพบหมอแล้วอาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ ล่าสุดบุ๋มอัปเดตอาการแล้วค่ะว่า ตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ห้องปกติแล้วนะคะ แต่ก็ยังวัดคลื่นหัวใจอยู่ ตัวยังมีแดงๆบ้างแต่หายใจปกติแล้ว หน้าตาสดใสเพราะใช้แอป <laughs> บวมเพราะน้ำเกลือหรืออาหารที่ส่งกันเข้ามาก็ไม่รู้กำลังใจเต็มเปี่ยม ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ทาง Sharing News ก็ขอส่งกำลังใจให้แม่บุ๋มหายไวๆกลับมาแข็งแรงไวๆด้วยนะคะ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ